นี่กูไปซื้อต้มยำมา มันบอกว่าถุงเล็ก 50
เออ
ถุงใหญ่ 80 กูก็คิดว่าจะเอาถุงใหญ่ไง
พี่เอาถุงใหญ่มาเหรอ เดี๋ยว เราไปเทียบที่หน้า ไป
มึงดู
เอาไปเทียบที่หน้าสิ
มึงดูถุงใหญ่มัน เออ ใหญ่จริง อีห่า กูไม่ได้รู้ว่ามึงจะขาย
เฮ้ย มันถุงใหญ่จริง
กูไม่รู้มึงจะขายถุง กูนึกว่ามึงจะขายต้มยำ โอ๊ย กูละเหนื่อย ทีหลังมึงอย่าไปพลาดเชียวนะ กูจะบอกให้
ร้านไหน ร้านไหน
บอกได้เหรอ
เดี๋ยวจะตามไปร้านมัน ชอบ ชอบ ร้านไหนเนี่ย
เออ อย่าไปเลย
ทำไมอ่ะ
ไปแค่ครั้งเดียวก็พอ
ไหน ไหน ดูดิ แต่รสชาติน่ากิน ไหนดูดิ
นี่ดูดิ แต่ก็น่ากินอยู่นะ
โอ้ น่ากิน
ถุงใหญ่
เนี่ย เออ
สรรหา
เอาแกะ แกะเลย แกะ
มา กินข้าวมา